สวัสดีครับอยู่กับหมีกินผักกันอีกนะครับกับเกม hearthstone นะครับวันนี้นะครับก็มาอยู่กับแมตช์พิเศษนะครับเป็นการแข่งโชว์นะครับผมของ ช่องผมนะครับหมีกินผักกับคุณ warakit นะครับตอนนี้ ผมก็เลือก deck มาแล้วนะครับ3 deck นะครับเขาจะเล่นกัน3 deck นะครับแบบไม่ซ้ำกันนะครับ deck ที่ผมจะเลือกมานะครับก็มี Hunter นะครับ Hunter Combo นะเวทมนต์ Druid Token นะครับแล้วก็ Warrior Control นะ3 deck นะครับเป็น1นะครับ Hunter นะครับ2 Druid นะครับ3 Warrior นะครับแล้วก็ให้ทางคุณ warakit เขาเลือกแล้วนะครับเลือกแบบสุ่มนะเป็นตัวเลขนะครับเขาเลือกมาเป็น2 1 3นะครับเพราะฉะนั้น2ของเราเนี่ยก็คือ Druid นะครับ Druid เสร็จปุ๊บเราก็จะต่อด้วย Hunter นะครับและจบด้วย Warrior นะ3แมตช์กันนะครับวันนี้ตอนนี้กำลังรอคุณ warakit เขาติดต่อมานะครับตอนนี้ มาแล้วนะครับผมคุณ warakit มาแล้ว ตอน Druid นะ Druid Hunter Warrior นะครับโอเค ต้อง มาแล้วนะครับโอ้โหเจอกับอะไรนะโรกนะครับ
ไม่มีใครรอดจากโทสะของข้าไปได้
ธรรมชาติมาเอาคืนแล้ว
ทักเขาซะหน่อยโชคดีครับนี่ โชคดีครับไป ยักษ์ว่ะ โหเก็บไว้หมดเลยไหมเนี่ย ซืบซืบซืบ เอางี้แหละ สวรรค์เขาประทานมาแล้วนะครับมือแบบนี้
สุขสันต์เทศกาล Noble Garden ใครอยู่ไหนอะ
ล่าอะไรกันดี
ซึมมาแล้ว2ตัวเดี๋ยวเราจะบวกพลังนะครับเพราะอันนี้มันฆ่าง่ายไป นี่ไงตามแผนนะครับ หูมา2อันเลย
จับได้แล้ว จับได้แล้ว
นี่เขาเด็กอะไรไม่รู้นะครับคุณ warakit เสียดายนะครับ turn นี้ไม่มีอ่ะ
จับได้แล้ว จับได้แล้ว น่าสนุกจริงๆ
เดี๋ยวเสกหมาอีก2ตัวนะครับ เขาต้องลงโล่แน่ๆเลยได้4เอากลับขึ้นมือเฮ้ย มีดนะครับ นี่เด็กอะไรไม่รู้นะครับ
เสร็จแล้ว
จบ turn โอ้นี่ถ้าเขาไม่ฆ่านี่เขาตายเลยนะครับถ้าเขาไม่เคลียร์บอร์ด
เจ้าจะให้ราคาเท่าไหร่
เคลียร์ได้2ตัว
อ้าวทำชั่วเหรอข้าเอาด้วย
เอาไม่ได้ได้ตัวเดียวนะครับ เรียบร้อยเลยที1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15เรียบร้อยนะครับ GG ครับ จบไป1นะครับเร็วเกินไปหรือเปล่าเนี่ย <coughs> ฟุบ อุ้ยเจอเมดตายแล้ว
แสงสว่างจะนำเราสู่ชัยชนะ
เอานี้ออกนะครับ
ออกล่ากันเถอะ
ตัวนี้ออกไป อันนี้เก็บไว้ดีไหม อันนี้เอาไว้นะครับอันนี้ใช้เก็บไว้ดีไหม เก็บไว้ก็ได้ เสียวเป็นเมดแบบบัฟขึ้นมานะเราจะแย่นะครับ เทิร์นหนึ่ง แกะรอย
เทศกาลโนเบิลการ์เด้น
แกะรอยโหไม่มีอะไรเลย
เสร็จแล้ว
สุขสันต์เทศกาลโนเบิลการ์เด้น
สุขสันต์เทศกาลโนเบิลการ์เด้นมันคืออะไร อ้าวยิงสิครับ ยิงชิว โอเคครับผม เด็กใบ้เนี่ย เด็กใบ้งั้นเหรอ ค่าทิ้งไหมเนี่ย เดี๋ยวเขาต้องให้เขาใบ้ก่อนนะครับให้เขาตีมาก่อนดีกว่า ไม่ต้องตื่นเต้นนะครับ อันนี้ยังตีไม่ได้ มาแล้วนะครับ เขาจะเตรียมแล้วนะครับปุ๊บปุ๊บเห็นจักมือจักไปจักมาแล้วนะครับเดี๋ยวเขาคงจะใบ้ หรือแม่ก็ใช้ก๊อปปี้ตัวมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้าเราฆ่าซะแม่ ตีดีกว่า ได้โล่มานะคนชั่วผ่านไปนะครับ เทิร์น5เรายิงได้เนี่ยอันนี้
ข้าต้องการความเงียบสงบ
เอาแล้วนะครับใบ้แล้ว ว้าวว้าวว้าวจุกครับจุก เราเอา5ยิงตัวนี้นะเราเจ็บ10เลยนะครับ จั่วได้มาริกอสอีก ทำยังไงดี เสกหมา เสกหมาก็เจ็บ10เหมือนกันนะครับงั้นเราเอาตัวแมงมาแลกดีกว่า1ตัว แล้วค่อยเสกหมาตาหน้า หรือว่าเราใช้ อันนี้ยิง ยิงแล้วก็ฆ่า1ตัว ก็จะเจ็บแค่7หรือไม่ก็10เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ดีกว่าไป ดีไม่ดีตายได้เลยนะครับเนี่ย แต่หมานี่ช่วยเราได้นะครับเดี๋ยวก่อนเอาแล้ว ตายเลยไหมเนี่ยยังนะครับยังโอเคตัวนี้ตีนี่ เอาตัวนี้ไม่ตีนะครับโอเคครับผม ฮิลโอเค ไม่โอเคแล้วแหละตอนเนี้ย อันนี้หมาก่อนนะหมา5โอ้หมาไม่ได้นะครับ เอาหมาก็ได้วะ อันนี้ฮิว จบเทิร์น <coughs> ถ้ายื้อถึงโทน9ได้เราจะมีอเล็กซ์ตาซ่านะครับ
ในนามแห่งแสง
โดนมาอีก9นะ
ชอบเล่นกับไฟไหมจ๊ะ
โดนอีก 9โดนอีก9ทำยังไงดีตอนนี้ต้องหาของมาทำอะไรไม่ได้โดน9ต้องฆ่าตัวนี้นะครับ ฆ่าตัวนั้นเราจะได้ฮิวกลับขึ้นมา5แต้มเป็น14 14บนสนามมี6 6บวก5นะครับ6บวก5เป็น11เราจะรอดนะครับ เอาคงไม่รอดแล้วไอ้นี่มันฮิว ถ้ามันฮิวตัวนี้เรานะครับถ้าคุณ warakit เขาฮิวตัวนี้ตัวนี้ก็จะตีเราตายแล้วนะครับ ตูมโอ้โหเร็วจังเลยนะครับ2แมตช์นี่อย่างเร็วนะครับ แมตช์สุดท้ายนะครับทำไมเร็วจังเลยอ่ะ
เกราชพบกับทรอล
ดูมแฮมเมอร์ชัยชนะหรือความตาย ประกาศ
ยังไงครับเนี่ยตานี้นะครับไม่รู้ละ เขา deck อะไรก็ไม่รู้นะคุณ warakit น่าจะเป็น control Shaman นะครับ เราก็ control เหมือนกันนะครับ control ปะทะ control อันนี้เราตีไปเลยดีกว่า จั่วครับ จบ turn นี่ลงแมงไป
ข้าวหากินตอนกลางคืน
โว้โว้โว้
เฮ้ยลอง จงฟังคำข้า
แต่นี่ <laughs> ดังโอเคนะครับเดี๋ยวเราลงนี่ไปตบเลยดีกว่าเอ้ยไม่เอาตายคู่อันนี้ดีกว่า อันนี้เราได้3นะ
ร็อกคาโอกา
จบ turn ตอนนี้เขาติด overload ด้วยนะครับตอนนี้ เรากำลังได้เปรียบนะฮะ อาวุธมา เราระเบิดอาวุธทิ้งเลยนะครับ
ร็อกคาโอกา นั่นมันยอดมาก
<laughs> ขอบใจ
ขอบใจ
ขอบใจครับคุณ warakit แต่ว่า Shaman นี่เขามี heal อ๋อไม่มีอันนี้ไม่ใช่ control นะครับเป็น deck กบนี่นะครับ เขาได้ตัวนี้ตลอดเลยอะ เอาละลงไปฆ่าดีกว่านะครับ
ออกฟังกิวเด
สบายครับค่าสบายเยอะแยะนะครับใบค่า ยูเรกา
ข้าฝันและทั้งโลกสั่นไหว
แล้วก็เพิ่มฟื้นขึ้นมานะครับ ฆ่าได้ไหม overload 3ตีเข้าหน้าอีกนะครับ สวยละตัวนี้แม่งตายยากด้วย ต้องรอ turn 10นู่นเลยนะครับ มีอาวุธไม่เป็นไรนะครับไปนี่ ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบนี่ใส่เกราะ ตีไป
เอายังไงดี
ตรงนี้ยูเลกาเขาออกไป1ใบแล้วกบ1ใบครับเหลือยูเลกาอีก1ใบนะครับแล้วกบอีก1ใบ
วิญญาณมืด จง
แสบหายหมด
ปนเปื้อนในน้ำและสาปแช่งดินแดนแห่งนี้
โอเค โอ้ซีรีแอกนะครับ ตบไป
ข้าฝันและทั้งโลกสั่นไหว
ได้อะไรอ่ะได้ตัวเดิม หิวก่อนไหม ตูด5เลยนะ
สับสนเหลือเกิน
5อันนี้ไม่โดนนะครับตัวนี้รอด
มีปัญหาเหรอ
โอเค ตัวนี้ตายแล้วนะครับผมก็จะตายทำประโยชน์ให้เขาได้อย่างมหาศาลเลยนะครับ
ของดีต้องไว้
ตายไป
ปกป้องประตูเมือง
เอาบอร์ดกลับมา จะหมดเด็กยังเนี่ยเหลือ13ใบนะครับ
ข้าฝัน
ยาซาร่ามาอีกแล้วนะครับ ต้องฆ่าทิ้งอีกแหละ โอ้มีโล่นะครับแต่โล่ไม่ได้ช่วยแล้วตอนนี้
ของดีต้องไว้หลังสุด
นี่ไง
จุดชนวน
จบเทิร์น ยาซาร่าไปแล้วนะครับตอนนี้ เหลือน้ำพุเดินได้นะฮะฮิว แล้วก็ใบล้างบอร์ดยังเหลืออีกนะครับเยอะแยะโอ้โหใช้อันนี้อีกต่างหาก กบมานะครับไม่เป็นไร ตอนนี้ยังไม่ต้องใช้นะครับ โล่ดีกว่า อึกอึกอึก จุกครับ จบเธอ
สายลม จงฟังคำข้า
จะตายแล้ว หุ่นยนต์ โอ้โหนี่ไง โล่
จุดชนวน
ร็อกตา โอกา
ยังไม่ตายนะครับเหลือ9จะหมดแล้วเนี่ย19ใบ
ข้าจะเป่าให้กระจุย อย่าหวังว่าจะชนะ
ได้อะไรมา อุ้ย โล่ครับ
มีใครสั่งระเบิดไหม
ตัวนี้มาจากไหน ตายไหม โฮ GG โธ่แพ้2เลยนะครับไม่เป็นไรตามนั้นนะครับผม3ตาผ่านไปนะครับ เจอกันใหม่ครับ ยินดีมากครับขอบคุณด้วยนะจ๊ะ โอเคนะครับวันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับหอมปากหอมคอจบไปแล้ว3หมัดเอ้ย3หมัดบะ3แมตช์นะครับต้องขอบคุณคุณ warakit ด้วยนะครับยังไงวันนี้เจอกันใหม่เอ้ยยังไงวันนี้ลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ episode หน้าวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ